มาครับ หมูกรอบเรา ที่ทอดลงไปเมื่อกี้ใกล้จะได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหมู2ชิ้นเนี่ยผมซื้อคนละรอบกับชิ้นเนี้ยชิ้นนี้คือเป็นหมูแบบหมูแก่ฮะ ดู มันจะแบบหนังมันจะแบบค่อนข้างแบบว่า แข็งนิดหน่อยฮะอันนี้ แต่2ชิ้นนี้น่าจะโอเค เดี๋ยวมาดูกันโอเค ออกมาสวยงามครับ ก็ออกมาฟูสวย ใช้ได้ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกลับด้านมาทอดฝั่งนี้นิดหน่อยฮะ ทอดฝั่งนี้ไปหน่อยฮะ ความแตกต่างนะ นี่ว่ากรอบฟูใช้ได้ฮะกรอบฟูใช้ได้ ครับดู ให้ดูใกล้ๆ ครับ สวยงามฮะสวยงาม โอเคเราทอดฝั่ง เนื้อนิดหน่อยพอฮะ นี่หนา นี่ฮะ นี่น่าจะพอละมาดูครับผม หมูกรอบฮะ หนังฟูออกมาค่อนข้างดีฮะค่อนข้างดีรอบนี้ โอ้ my god นะ ชิ้นนี้ก็ ถือว่าโอเคครับผม พักไว้พอแล้ว เสร็จเรียบร้อยฮะ หมูกรอบของเรา นี่เลย นะฮะ ความแตกต่างอันนี้หมูซ้ายมือนี่ค่อนข้าง เป็นหมูค่อนข้างแก่ฮะ อันนี้2ชิ้นนี้เป็นหมู แบบ กำลังดีเลยฮะเนื้อกำลังดี กรอบฟู ใช้ได้ฮะใช้ได้ มา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมูกรอบ by Chef Off ครับ โอ้ my god โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะฮะ โอเคครับ